ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป AIS ชีวิตเลือกได้ในแบบคุณ Honda มันทะลุแมตช์ปี 2 หงผีเชียร์สนั่นลุ้นมันถึงอังกฤษ เมืองไทยประกันชีวิต บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย โออิชิกรีนที ชาเขียวแท้ต้นตำรับจากญี่ปุ่น วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจ นิสสันซิลฟรีความสุนทรีของการใช้ชีวิต ไซโจเดนกิ
เอาละครับถึงเวลาที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหลายๆคนรอคอยอยู่นะในเวลานี้เริ่มแล้วครับการแข่งขันคู่สุดท้ายครับประจำวันนี้ครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงชิงชนะเลิศแห่ง Asian ครั้งที่ 17 ครับ คู่เอกของวันครับทีมไทยเอครับ ทีมเยาวชนไทยครับจะลงสนามพบกับทีมเวียดนาม เอาครับ ตอนนี้นักกีฬาของไทยลงสนามแล้วครับหมายเลข 4 ครับทัดดาวนึกแจ้งครับ หมายเลข 6 ครับกติกาแก้วพินครับกัปตันทีม จันทนาชาญชาติครับหมายเลข 11 13สัจิธรพิมพา 15 ครับรัตวรรณโพจันทร์ และ 18 น้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ตัวรับอิสระครับกนิกาสิทธิแพทย์ครับ นี่ก็เป็นโค้ชยะนะครับณัฐพงศ์ศรีสมุนนาค เอาครับ รวมพลังนะครับสาวไทย เวียดนามครับ วิ่งลงสู่สนามกันแล้วครับ ก็มีลิเบโร่ครับเกาตีฮองครับหมายเลข5หางอกดิมครับหมายเลข7ฮองดาวกัปตันทีมครับ หมายเลข8ครับลีทานทุยครับ10ดวงทีนาน12รีทีฮองแล้วก็17กำเทียน ศศิธรพิมพาครับ คนนี้ก็ได้รับการจับตามองแล้วอนาคตมีโอกาสจะขึ้นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ฮะ เอาครับเริ่มเกมเซตแรกครับ เอาครับตรวจเช็คความพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับเกมคู่นี้ เวียดนามเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับฮองดาวเสิร์ฟมาไทยตั้งโอ้โหลูกนี้ตีหน้ากลางครับกติกาแก้วพิน เรื่องความแรงไม่ต้องห่วงครับสาวคนนี้จากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนนทบุรี ดูอีกครั้งครับตัดมาตีบีหลังครับ หวดลงไป ศศิธรเสิร์ฟครับ บอลแรกรับมาห่างครับยกมาหัวเสา อุ้ยลูกนี้ตีผิดครับหางออกดิม เหินออกไปเยอะ ดูอีกครั้งครับจังหวะตีของหางออกดิม โดนไม่ดีครับ เสิร์ฟต่อครับสัสิธร อ้าวพลิกเน็ตลงด้วยฮะแม่ ก็ทำแต้มหนีออกไปครับตอนนี้3-0แล้ว เจออีกครั้งคราวนี้บอลแรกไม่เข้าอีกแล้วครับ บอล3หยอดข้ามมาไทยรองเอาไว้ครับจันทนา แล้วก็ดีไปหัวเสา ตีมันจริงๆครับกติกาแก้วพิน คุณผู้ชมคงได้ยินเสียงมือเธอกระทบบอลนะครับ สนั่นเลยทีเดียว แม่ลูกนี้ ก็ไม่รู้จะรับยังไงเกาตีฮองดักทางถูกก็เอาไม่ขึ้นครับ สติธรเสิร์ฟต่อแล้วแม่ลูกนี้ เสิร์ฟลงไปเลยครับ 4-0 ต้องเรียกเวลานอกครับทางด้านเวียดนามขออภัยครับขึ้น 5-0 แล้ว เปิดฉากได้อย่างยอดเยี่ยมครับ มา ตีแน่นจริงๆครับกติกาแก้วพิน ดูกันอีกมุมครับกติกาแก้วพิน ยอดเยี่ยมมากครับ ลงมาเล่นกันต่อครับ ยังเป็นบอลเสิร์ฟของไทยครับโดยศศิธร เอาครับเวียดนามรับบอลแรกมาดีแล้วคราวนี้ ตัดมาตีกลางตะข่ายเหมือนกันได้แต้มแรกครับตีฉลับบล็อกออกไป หมายเลข10นะฮะเมื่อสักครู่นี้ ทางด้านของดวงทีนาน แล้วเสิร์ฟมาครับดีฮะ สติธรเซตมาหัวเสาฝั่งขวาตีเต็มแรงเหมือนเดิมครับกติกาคราวนี้ไม่ลง คราวนี้เป็นแหม จันทนาเซตให้เพื่อนตีครับ อาจจะหักมือมากไปนิดนึงครับออกข้าง ตีตรงครับ เสิร์ฟต่อครับทางด้านดวงทีนาน บอลแรกรับมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ สติธรยกมากลางตะข่ายตีเต็มแรงครับเหมือนเดิมโอ้โห กติกาแก้วพิน ล้มตัวรับไม่ทันครับหางออกดิมพยายามจะงัดบอลขึ้นให้เพื่อน แม่ โดดดีครับลูกนี้พุ่งเข้าไปฮะ เวียดนามแก้ไขอีกแล้วครับเกาตีฮองกันเดินข้ามมา กนิกาสันติธรแล้วขึ้นสั้นทันทีครับ โอ้โหมีครบครับวันนี้ทั้งสั้นสลับยาวคราวนี้เป็นทางรัตดาวันโพจันทร์ครับ กติกาเสิร์ฟแม่เนี่ยครับพลิกเน้นนิดนึงก็เสียจังหวะไปฮะต้องแก้ไข กนิกาสิทธิแพทย์สันติธรยกมาลูกนี้ไม่เข้าใจครับจันทนาปัดข้ามไปก่อน แต่ไทยยังได้บุกครับ ระดาวันยกมาหัวเสา โอ้โหลูกนี้ก็ตีแก้ไขได้ดีครับจันทนาชาญชาติ เข้าซ้ายครับเอี้ยวตัวนิดนึงครับตีลูกหมุนฮุกลงไปทางด้านหลัง หนีไปเร็วเลยครับ8-2สำหรับสาวไทย ก็ถ้าไทยชนะนัดนี้เนี่ย ก็น่าจะ การันตี อันดับ1หรือ2ได้อย่างแน่นอนแล้วนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะไปวัดกับไทยบีนะครับด้วยการเจอกันถ้าใครชนะก็จะเป็นที่1ไป แต่ถ้าไทยแพ้นี่เวียดนามก็ยังมีโอกาสลุ้นแย่งที่1อยู่นะครับกนิกาสิทธิแพทย์ครับลิโบโรจาก เทคนิคพณิชยการอยุธยา วันนี้ที่ข้างสนามนี่ก็มี ผู้ปลุกปั้นนะครับอาจารย์จรัญนี่มาชมเกมอยู่ด้วยนะให้กำลังใจกนิกา กลับลงมาเล่นกันต่อฮะ ไทยนำอยู่8-2เสิร์ฟครับ กติกา บอลแรกมาลูกนี้ตีชันหลับบล็อกลงไปครับทางด้านของลีทีฮอง เอาฮะ ไหลขึ้นมาเป็น3-8กำเจียนครับเสิร์ฟ หัวเสา อัชรพรตีติดบล็อกแล้วโดนสวนมาไม่ได้ครับ สู้จากแดนหลังกติกาเคาะเบาๆแม่ลูกนี้ฉลาดครับ ง้างหลอกครับแล้วก็เคาะด้วยฝ่ามือลงไป คู่แข่งก็พังงะแล้วเห็นกติกาขึ้นเพราะปกติจะขึ้นเต็มแรงตลอดครับลูกนี้เนี่ย เคาะเบาๆครับดึงจังหวะรอตัวบล็อกลงครับก็ตีสวนไปเลย เสิร์ฟครับระดาวัน เวียดนามยกมาหัวเสาฝั่งขวาตีได้ไม่ถนัดครับพางออกดิม ไทยสวนคืนจันทนาเรียบร้อยครับ จันทนาชาญชาติ เสิร์ฟต่อครับระดาวัน คนนี้หนึ่งเดียวจากโรงเรียนอุลิศไพบูลย์นะครับชัยนาท บอลแรกไม่ดีครับเกาตีฮองบอลสองแก้ไขบอลสาม แม่ ถ้าไม่สกิดเน้นลูกนี้น่าจะโดนตั้งตบง่ายๆฮะ บอลสั้นลึกอีกโอ้โห ไม่เข้าใจกันครับ ลอยมาดีแล้วรีทันทุยแต่ว่า จังหวะถึงบอลมันไม่ถึงครับ สุดเหยียดไปนิดนึงเนี่ยฮะ แหม่ ป้ายแล้วครับไม่โดน เสิร์ฟต่อครับระดาวัน แม่ ติดเน็ตครับ 11-4 หางออกดิมเสิร์ฟฮะ ลูกนี้เสิร์ฟมาดีครับ ปล่อยไหลหลังติดบล็อกยังรองไม่ได้บอล3สวนครับกติกา อ้าวแล้วฉลับเน็ตกลายเป็นดีไทยที่บุกอีกรอบนะครับ ใส่ทอนให้สั้นตีใส่ทันทีครับทัดดาวนึกแจ้ง กระแสของเกมกำลังดีครับช่วงนี้ แหมลูกนี้ครับ สวยครับ ชนะเสิร์ฟบอลแรกแรงครับต้องปาดนะบอลมันล้น ไทยรับข้ามกลับไปเหมือนกันกนิกา ลอยมาจากแดนหลังครับน่าจะเหยียบเส้นฮะ นั่นแหละครับ ดองทีนายครับเมื่อสักครู่ เสิร์ฟครับจันทนา โอ้โห บอลแรงดีทีเดียวครับ แต่เวียดนามตั้งได้ครับตีมาติดบล็อกไทยอัชราพรรับบอลเกือบล้นครับ ไปที่อัชราพรอีกครั้งคราวนี้ขึ้นได้สูงครับ รายการนี้อัชราพรนี่ยังไม่ค่อยได้ตีบอลสั้นสักเท่าไหร่ครับส่วนมากนี่ได้ตีหัวเสาหลายครั้งครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ เสิร์ฟแต่ละลูกหนักมากครับจันทนาชันชาติ กนิกาสิริแพทย์รับอุ้ย ลูกนี้ระวังครับมือจะชนเสาฮะ เสิร์ฟครับลีทีฮอง รับมาลูกนี้ไม่ถึงครับ ต้องแก้ไขไปก่อนอ้าวแล้วจังหวะแก้ครับ กลายเป็นดีครับบอลมันตรงใส่ตัวฮางอกดิมนะครับพยายามจะเบี่ยงหลบแล้วก็โดนฉลับออกหลังไป 15-5 เลยครับ ทิ้งไว้10 แต้มอย่างรวดเร็วครับ เอาเข้าหน้าอีกครับ เช็คระยะผิดไปนิดนึงครับทางด้านของลีทีฮอง 16-5 ครับไทยนำไป11แต้มพร้อมกับเป็นสัญญาณเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ครับของเซตแรก จังหวะตบสวยๆครับที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับ ก็ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขัน Volleyball เยาวชนหญิงครับชิงชนะเลิศแห่งอาเซียนครับครั้งที่17ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ คู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับ แล้วเป็นนัดที่2ของ การแข่งขันนะครับ ไทยเอครับเนี่ยในจอภาพชุดสีน้ำเงินลงสนามพบกับเวียดนามครับชุดสีแดงครับ นัดแรกไทยเอชนะพม่ามา 3-0 นะครับส่วนเวียดนามแพ้ไทยบีมา 0-3 อัชราพรครับเสิร์ฟลูกนี้อ้าวแย่งกันรับเกาตีฮอง คือเกาตีฮองก็หวังดีครับจะโฉบตัดหน้าไปช่วยลีทีฮองที่รับบอลไม่ค่อยได้นะครับแต่กลายเป็นจังหวะก็ไม่พร้อมฮะ อัชราพรเสิร์ฟแรงออกไปครับลูกนี้ โดนไล่ขึ้นมาครับ6-17แต่ก็ยังสถานการณ์ดีกว่าเยอะครับสาวไทยในเซตแรก ลีทันทุยครับเสิร์ฟ เอาบอลฉลับครับแต่ว่าเข้าหน้าอะไรเสียจังหวะไป ไทยได้บุกครับ ตรงนี้แหมสุดเหยียบไปนิดนึงครับแต่ทัดดาวยังแตะบอลข้ามไปได้ หยอดข้ามกลับมารองไว้ครับจันทนา หัวเสามาแล้วครับท่านี้กติกาแก้วพิน โอ้โหวันนี้ครบเครื่องจริงครับสาวไทย เกมรับเหนียวแน่นนะครับเกมรุกก็ค่อนข้างจะ รุนแรงแล้วก็เฉียบคม ขึ้นหน้ามาครับรัตดาวันโพจันทร์ ทัดดาวเสิร์ฟครับ บอลแรกยกแขนสูงไปนิดนึงครับบอลหลุดออกหลัง โอ้ก็เก่งครับยังแก้มาได้แต่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ผ่านขออภัยครับไม่ผ่านนะครับมัน อ้อมทางด้านเสาอากาศนะครับ เนี่ยฮะ เสิร์ฟครับทัดดาว เอ้า รับหลุดไปคือเวียดนามชุดนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจนะพอ เกมเสียเยอะๆเนี่ยก็จะเริ่มใจไม่ดีครับที่สำคัญในบอลแรกก็รับไม่ค่อยดีหลายคนเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ถือว่าก็เป็นตัวทีเด็ดนะครับในนัดที่แล้วครับทางด้านดวงทีนาน ไปไกลแล้วแต้มตอนนี้20-6 คะแนนนำอยู่14 แต้มฮะ กลับลงมาเล่นกันต่อครับ ทัดดาวครับเสิร์ฟ เปลี่ยนคนเสิร์ฟครับ เอาทางด้านปริญญาพันแก้วลงมาเสิร์ฟแทนทัดดาวอะ เรียกไปอีกหนึ่งคนที่เสิร์ฟดีครับอ้าวฉลับเน็ตด้วยเกาตีฮองงัดขึ้นมา ดีดมาหัวเสาแม่ลูกนี้ตีสวยครับทะยังมุมอัดลงมาทางฝั่งขวา ดวงทีนาน ก็ออกไป นั่งนะครับออกมาเสิร์ฟแป๊บเดียวแล้วก็ให้ลิเบโร่ลงมารับ ของดาวเสิร์ฟครับ แดนหลังตีเต็มมากครับโอ้โหดังสนั่นเลยทีเดียว ลงไปทางด้านหลังครับ หนีไปเป็น21-7วนกลับมาหน้าของสถิธรอีกรอบฮะ ดูอีกครั้งครับ จันทนาชาญชาติ บอลแรกไม่ดีอีกแล้วฮะยกมาลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ก็ตบสวยเหมือนกันครับหางอกดิม บอลมันทะแยงมุมก็จริงครับแต่ว่ามัน ลงค่อนข้างสูงครับลงเกือบๆไปถึงเส้น3 เมตรเลยฮะ เสิร์ฟต่อครับ โดนบุกคืนบ้างจันทนาชาญชาติโอ้โห เหมือนซ้อมเลยวันนี้บอลไทย ตีอัดลงไปครับ กติกาแก้วพินเสิร์ฟฮะ ตอนแรกรับมาดีครับลูกนี้ตีสั้นกลางตะข่ายแหมบอลผ่านบล็อกแล้วก็ข้ามศีรษะของกนิกาสิทธิแพทย์ลงไปหางอกดิมฮะ ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ
Substitutions for
22-9 ครับ
15 doubles 12 13.
เสิร์ฟครับกำเทียน บอลสั้นแม่ลูกนี้ไม่เต็มครับแต่สวัสดิ์ข้อมืออัดบอลลงด้านหลังได้สวยครับอัชรพรคงยศ เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ เนี่ยดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ จังหวะขึ้นเนี่ยถือว่าไม่สมบูรณ์ครับแต่ว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีฮะ ตัวสำรองลงมาอีกคนครับคัทลีปินสุวรรณ เวียดนามได้ตีติดคัทลีครับ สศิธรดีดมาหัวเสาจันทนาอัดเต็มแรงแล้วแม่สศิธรยกไม่ขึ้นครับพยายามกระแทกบอลขึ้นมา ดูอีกครั้งครับ นิดเดียว หางอกดิมเสิร์ฟ บอลแรกรับไม่ดีเท่าไหร่สศิธรต้อง under แล้วอัชรพรแม่สอดเข้ามาตีสวยครับ ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าน้องเพียวขึ้นนี่ก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้เนี่ย โดยเฉพาะในระดับนี้แล้วด้วยนี่ถือว่า ข้ามรุ่นไปแล้วนะระดับหนึ่งนะ24-10 ครับ set point ปิดได้ไหมครับจันทนา โอ้โหเรียบร้อยครับ เซตแรกครับ สาวไทยเอาชนะไปได้ก่อนแบบไม่ยากเย็นนะครับ25-10 คะแนนครับก็ออกนำเวียดนามอย่างรวดเร็ว1-0 เซต นะครับเดี๋ยวในช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งมาชมกันต่อในเซตที่2ครับ